กับเด็กแกง๊งเรามาแล้วมาแล้วเกมโดกับเด็กแกง๊งเราบวานแม่งชาน่าแต่ลืมอ,ดอัดเอาวู้ดเดวี่

<laughs> <Nói nào>. <cười> <Nói>. <cười> Nên nó đi nào, vai chị vái wa vái wa vái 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 Nãy mưa trời, trời. Dù vái อยากเล่นชั้นแปดยบอิสลม yes เอาบอิสลมกชั้นหนึ่งได้เลยนี่ เฮ้ยเพื่อนไม่เข้าตู <c <c ้กันเหรอมันยืนยิ้มหน้านิ่งเลยเอเอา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 แม่งั้งตู้เอาเอาเอาโอ้ยสุดเลยแกงเราก็ตายสักที โรถฟิกเกอร์เข้าหลังจริงๆด้วยเกมดอตดีพหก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 เข้ามาแล้วเจอกับไฟเช็กและคนใช้จะเอาคนเจริญอาจจะพังนตอนไหนก็ได้ไห ฉันมีสนเหรอว่ามันจะพังตัวไหนมีสวนลนีา s o m e t i n and start long t h n e r s a นะ and put in t h a t cashier t l l me y t a k e out everything from basket you ไม่มีใครทำลายฉันได้เพราะฉันมีไม้กางเขน นี่แหละที่บอกเพราะว่ามึกลบมึกลืนชนะแตลืมเอามึกลืนชนะแม่งแตลืมน่าเสียดายนะชนะแตลืมอ่าจะ because come h e r e เราดีกว mm ่า hmm. ท mm ุกแคชเชียร์เราทำทุกอย่างให้เราเฉพาะเราเราจ่ายเงินและไปและเราเริ่มต้นขึ้นเป็นมนุษย์บินนะเราทุกคนไม่มีใครดูเธอเลยนะไอ้โลบ็อกไมค์ครับไอ้โลบ็อกและไมค์มาทำซิต้าทอมมี่เอ้ยคุณลืมบิลนะโอ้ย What is a nice amount? Mm. How did you put some. Hallelujah, what are you Speak to my staff? What is all of you? Mm -hmm. well, your staff lacks manners. Mom, well, you really need to take the time to study this people very well. Else they'll ruin your business. Oh, yeah, yeah. Instead sister. of you apologizing for your terrible first impression, you are here like, fighting someone who's already at fault. Are you crazy? Oh, really? ขอดูหนสิได้อะไรก็ดูไหสไก็บอกว่าไม่มีการบ้านอีกแล้ว